มีบริษัทหนึ่ง ชื่อว่าบริษัท ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ออโต้ ซึ่งเป็นบริษัทลูกอยู่ในเครือของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เขามีสินเชื่อปลดล็อกมาให้ แล้ววงเงินที่จะให้เนี่ยให้ได้เยอะมากเป็นหลักล้านกันเลยแถมเขาเองก็อนุมัติได้ไวภายใน สอง ชั่วโมง แล้วก็มีดอกเบี้ยต่ำๆกว่าท้องตลาดทั่วไปเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ซึ่งหากใครเนี่ยกำลังต้องการเงินด่วนฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆสินเชื่อตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะฮอตฮิตมากๆ และรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น คุณจะต้องทำอะไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่ามันง่ายกว่าที่คุณคิดมากๆเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ณตอนนี้ตลาดสินเชื่อประเภทตึงไว้ก่อนแล้วมาผ่อนทีหลังเนี่ยค่อนข้างจะฮอตฮิตแล้วก็บอกเลยว่าง่ายกว่าทุกสินเชื่อตัวอื่นเลย โดยบริษัทลูกอย่าง ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ออโต้ เขาก็มีสินเชื่อตัวหนึ่งออกมา มีชื่อว่าสินเชื่อรถปลดล็อกก็เน้นคนที่มีรถปลอดภาระนั่นแหละเอารถมาตึงไว้กับเขาแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในชีวิตได้ ซึ่งมันมีความโดดเด่นมากๆนะในเรื่องของการอนุมัติเนี่ยอนุมัติได้ไวมากภายใน สอง ชั่วโมง แล้วคุณก็จะได้เงินเนี่ยกลับบ้านไปเลยนะ รับรองว่าทันใช้กับใครที่อยากได้เงินแบบด่วนสุดๆ และอย่างหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นจุดพีคของเขาเลยก็คือว่าวงเงินเนี่ยเขาให้สูงสุดถึง ห้า ล้านบาทกันเลย การที่ ซี ไอ บี ไทยเนี่ยเขามีสินเชื่อตัวนี้ออกมาก็เพราะว่าเขามองว่าคนที่เอารถมาตึงไว้ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่รักรถและคนที่รักรถก็จะไม่ปล่อยให้รถที่รักนั้นหลุดมือไปอย่างแน่นอน หากคุณจำเป็นต้องใช้เงินสดนะและคุณพอจะมีรถยนต์ ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองก็สามารถยื่นสมัครขอสินเชื่อกันได้ เขาจะมีทั้งแบบโอนเล่มแล้วก็ไม่โอนเล่มให้คุณได้เลือกนะ แต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเนี่ยลองเปรียบเทียบดูจากตารางนี้ดูก่อนนะ ซึ่งหากคุณสังเกตเนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างอยู่ ห้า จุดด้วยกัน ซึ่งจุดที่หนึ่งก็คือรูปแบบสัญญา จุดที่สองในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย จุดที่สามภาษีมูลค่าเพิ่ม จุดที่สี่ค่าโอนทะเบียน และก็จุดที่ห้าค่าอากร และอีกจุดที่ไม่ควรมองข้าม คือที่นี่เนี่ยเขาจะรับรถอายุสูงสุดเพียง สิบแปด ปี ใครที่มีรถอายุที่มันเกินกว่านี้ สามารถสอบถามได้ก่อนนะโทรไปที่หมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดเก้า แล้วก็ต่อด้วย เก้า ส่วนเอกสารการสมัครเนี่ยก็ใช้แบบทั่วๆไปนั่นแหละตามอาชีพของคุณได้เลย แต่ว่าคุณจะต้องอายุระหว่าง ยี่สิบ และไม่เกิน หกสิบห้า ปี อายุงานเนี่ยอย่างน้อย หก เดือน ส่วนรายได้นะ ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรืออาจจะต้องมีรายได้เนี่ยประมาณ สอง เท่าของค่างวดที่จะต้องจ่าย ทีนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนเนี่ยคุณมาสมัครได้นะ แต่อาชีพของคุณเนี่ยจะต้องสามารถแสดงแหล่งที่มาของรายได้ได้ และสามารถตรวจสอบได้ก็เป็นพอ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยที่คุณมีความสงสัยอะไรก็สามารถไป ตรวจสอบกันได้ในเว็บไซต์รถปลดล็อก ดอท คอม หรือ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ออโต้ ดอท คอม ได้เลย ใครที่สนใจสินเชื่อเนี่ยก็สามารถสมัครแจ้งเรื่องเข้าไปผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ได้เลยนะ ค่อนข้างสะดวกกว่า คุณก็เพียงใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทร เลือกจังหวัดที่คุณอยู่พร้อมกับรหัสไปรษณีย์แล้วก็แจ้งวันและเวลาที่คุณต้องการให้เขาติดต่อกลับ จากนั้นอย่าลืมใส่รหัสความปลอดภัยที่คุณเห็นลงไปด้วย แล้วก็กดปุ่มสมัครสีแดง แค่นั้นก็รอเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ติดต่อกลับมา เขาจะแนะนำสินเชื่อ แนะนำเอกสารที่ต้องใช้แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องทำนั้นเนี่ยจะมีอะไรกันต่อบ้าง จะบอกว่ามันก็เป็นเงินก้อนง่ายๆนะสำหรับใครที่มีรถคุณก็กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนกันได้ไหวด้วยนะขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับนะครับ
นึกถึงเงิน
นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ